ถ้าคุณยังไม่เคยไปที่นี่ก็คงไม่แปลกอะไรครับ เพราะเขาเพิ่งจะเปิดได้แค่เดือนเดียวเอง และมีแค่ 6 หลังเท่านั้น นี่คือที่พักบรรยากาศดีที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ Vianna Villas เป็นที่พักที่สวยจริงๆ แล้วใหม่เอี่ยมๆทุกอย่างเลยนะ ใหม่ตั้งแต่ล็อบบี้ที่จะมีwelcome drink แบบนี้มาเสิร์ฟครับ ตัวห้องจะเป็นวิลล่านะ แยกเป็นหลังๆ หลังนี้หมายเลข 3 ครับ เข้ามาก็จะเจอกับโซฟาให้นั่งเล่น กับกลิ่นหอมๆที่เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ แล้วมาทำไว้ให้ และที่นอนใหญ่โคตรนุ่มที่บอกเลยว่าเขาใช้ของโคตรดีครับ ห้องน้ำก็ใหญ่นะ ใหญ่ยันกระจกแบบเนี้ย ผมว่าสาวๆ น่าจะชอบนะ แต่งตัวนานๆไปเลย รอบบ้านเขาจะเป็นกระจกนะครับ ไว้ให้มองชมวิวกัน หรือจะออกมานั่งริมด้านนอกตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีอ่างสวยๆ ไว้ให้ตีฟองด้วย ที่นี่จะมีสระส่วนตัวครับ เป็นน้ำอุ่นนะ บอกเลยอันนี้ดีมาก ไม่ต้องกลัวหนาว ลงเล่นน้ำกันนี่โคตรฟินครับ ที่ชอบอีกอย่างของที่นี่คืออาหารครับ อาหารเช้า อาหารเย็น น่าจะแม่ครัวคนเดียวกันแหละ อร่อยทั้งหมดเลย ไฮไลท์ไว้ได้ว่าเด็ดจริงๆ ที่นี่เพิ่งเปิดครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง soft opening
หนาวนี้แนะนำเลยครับที่นี่ เพราะโปรนี้จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้ว
ใครจะไปเนี่ยเราขึ้นรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ดูตามนี้ครับ